สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมารู้จักกับนักฟุตบอลที่เรียกได้ว่าเฟี้ยวฟ้าวที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะครับ คือเรียกได้ว่าก็เฟี้ยวยิ่งกว่าโรนัลดินโญ่เนี่ยไปเล่นบอลในคุกนะครับผมบอกกันเลยว่าคนนี้เนี่ยของจริงนะครับผมผมแบบเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหจะพี่โดจะเมสซี่จะใครมาก็ตามเนี่ยแน่นอนแหละถ้าพูดถึงความเก่งอะโดเมสซี่เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับแต่คนนี้เนี่ยตำนานนะครับผมโอ้โหแม่งบทละเอียดเลยเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับเขาคนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับผมเขาเป็นอดีตนักเตะเอเวอร์ตันแล้วก็เป็นอดีตนักเตะ Real Madrid ด้วยนะครับพูดกันมาแค่นี้เนี่ยหลายๆคนพอจะนึกออกไหมเลยครับเรียกได้ว่าผลงานเนี่ยนะครับผมนอกสนามนะแพรวๆยิ่งกว่าเมสซี่โดบอกเลยเอามารวมกันก็ยังสู้ไม่ได้นะครับเขาคนนี้นะครับผมคือโทมัสกลาเวอร์เซนนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะนะครับผมที่ย้ายมามาดริดจากเอเวอร์ตันนะครับผมโดยค่าตัวเพียง สองจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแต่วีรกรรมที่เขาสร้างเอาไว้เนี่ยนะครับผมมันได้แบบทำไว้ เทพอ่ะมันคือแบบต้องจดจำอ่ะคุณไม่จำไม่ได้เลยมันเป็นนักเตะแห่งประวัติศาสตร์นะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยดีลที่มาดริดซื้อเข้ามาเนี่ยก็เป็นดีลที่แปลกมากๆอยู่แล้วนะครับผมแต่โอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับตัวของเขาเนี่ยก็ได้ลงเล่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเพราะว่าวีรกรรมในสนามของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าของจริงเนี่ยนะครับผมมันอยู่นอกสนามซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าเรียกได้ว่าในสนามซ้อมเนี่ยนะครับผมก็ได้ไปซัดโรนัลโดเนี่ยนะครับผมฟันหลุดด้วยนะครับคือโรนัลโดอ้วนนะครับผมไม่ใช่โรนัลโดแบบโรนัลโดปัจจุบันนี้นะโรนัลโดบราซิลอะครับแต่แบบว่าสาเหตุที่ต่อยกันเนี่ยคือแบบไม่ใช่เรื่องแบบที่มันจะซีเรียสเลยก็คือเหมือนจะไปกอดเนี่ยนะแล้วเหมือนเล่นกันแรงไปอ่ะแล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่าเอ้าไปไปมาๆต่อยกันจริงนะครับผมแล้วก็ฟันหลุดออกมาเลยนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าอันนั้นน่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับผมไอ้ที่มันซีเรียสเนี่ยคือวีรกรรมต่อมาของเขานะครับผมตัวของเขาเนี่ยก็ได้ไปซัดกับตัวของโรบินโญ่นั่นเองครับเป็นข่าวดังเลยนะครับผมในช่วงนั้นสาเหตุเนี่ยก็มาจากตอนซ้อมเนี่ยแหละเข้ากันแรงนะครับผมชนกันแรงชนกันแรงอะไรแบบนี้โรบินโญ่ก็แบบว่าโอ้ไม่ไหวโดนชนแรงเนี่ยก็เอาคืนนะครับไปเตะคืนก็เลยเรียกได้ว่าเข้าไปซัดกันเลยนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยชีวิตนอกสนามเนี่ยก็สุดเฟี้ยวฟ้าวมากๆเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเคยเดทกับดาราหนังโป๊ด้วยนะครับผมเดทกับดาราหนังผู้ใหญ่คีราเอเกอร์นั่นเองครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มาแต่งงานกับนางแบบแทนแล้วนะครับผมตัวของคามิราเพอร์ซี่นั่นเองครับแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีวีรกรรมแปลกๆอีกมากมายนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นแบบบาโลเตลลี่รุ่น original เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยเคยเล่นในโรงยิมเก่าของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับผมไปเล่นกับลูนี่นะครับลูนี่เนี่ยเวนลูนี่นะครับ เอาพลุมายิงใส่กันนะครับผมเหมือนแบบอารมณ์เล่นแบบพ่อมดสู้กันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ใช้พลุจุดแล้วก็ยิงโป๊ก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 เป็นแบบดอกไม้ไฟออกมาเว้ยคือแบบโอ้โหคนนี้มันของจริงนะครับผมแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยในช่วงแรกของการเป็นนักเตะเขาก็ยังไม่ได้ดังอะไรนะครับก็เรียกได้ว่ายังมีเงินไม่พออะไรแบบนี้เนี่ยก็ไปทำงานเป็นเซลล์ขายรถด้วยนะครับมี job เสริมนะครับผมมี job เสริมแล้วก็จุด peak ที่สุดของชีวิตเขาเนี่ยก็คือแบบเป็นนักเตะเนี่ยก็แน่นอนละถามว่าร่ำรวยไหมก็รวยในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่แบบรวยมหาศาลมากๆเลยแล้วนักเตะสมัยก่อนมันก็ไม่ได้ค่าเหนื่อยเยอะเหมือนสมัยนี้นะครับผมแต่ถามว่ารวยไหมมันก็มีตังค์อ่ะมันก็แบบร่ำรวยกว่าคนธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นแบบคนมีมีฐานะดีอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่แบบมหาเศรษฐีแต่ตัวของเขาเนี่ยนะครับผมก็เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นมหาเศรษฐีได้นะครับผมผ่านการไปเล่นไพ่โป๊กเกอร์นะครับที่ลาสเวกัสเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเล่นโป๊กเกอร์มาเนี่ยได้เงินมานะครับผมอยู่แบบหลักแบบหลายพันล้านเลยนะครับ สี่พัน ห้าพัน ล้านเลยครับแล้วก็มีคนมาช่วยยืนยันเนี่ยหลายคนเลยว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมกลายเป็นว่าโอ้โหจะเป็นนักบอลเนี่ยถามว่าเป็นเศรษฐีไหมเป็นเศรษฐีแต่เล่นไพ่เนี่ยกลายเป็นมหาเศรษฐีไปเลยนะครับก็ลองไปติดตามชีวิตของเขากันได้นะครับผมกับโทมัสกาเวเซนนั่นเองนะครับผมก็ลองไปดูกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันเอาไว้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาเลยครับขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ